สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ วันนี้มวยมันสนั่นเมืองตรงกับวันอังคารที่ 13 มิถุนายน 2566 นะครับ ถ่ายทอดสดทาง True4U ช่อง 24 เหมือนเดิมครับ 18 นาฬิกาตรงเป็นต้นไป 2 ชั่วโมงแห่งความมันครับศึกมวยมันสนั่นเมือง คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับ เป็นการพบกันระหว่างก้องฟ้าส.ศักดิ์สมบูรณ์ กับหยกนทีส.ก้องเกียรตินะครับ หรือว่าสิทธิ์หยกขาว และขอขอบคุณครับท่านนายห้างวินัยวีระพุชชงผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้นี่ออกมาทั้งแข้งทั้งเข่านะครับแลกกันไม่หยุดแน่นะครับเกมนี้เปิดเต็มตัวแล้วนะครับดูว่าเพชรนทีก็พยายามขยับเข้าไปมีแข้งขวานำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในโอ้โหแต่ว่าไม่ยอมเลยนะครับก้องฟ้ามีแข้งขวาในก็มีแหละครับคอยขวางคอยแทงสู้อยู่ตลอดเกมการชกนี่เร้าใจแล้วครับคู่นี้เพียงยกที่3เท่านั้นครับ
พยายามเปิดเกมเบียดวงในแล้วครับหยกนทีครับก้องฟ้าชิงเสียบไปเสียบไปอีกทีหนึ่งครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับหยกนทีขึ้นคอได้ตีไม่ตีครับพยายามเหน็บเข่าขวาไป
<laughs> นี่ครับ โอ้โหขยับเดินเปิดเกมเร็วเลยครับหยกนทีโอ้โหดูจับมาไป โอ้แต่ว่ากองฟ้าครับมาไหนพอได้ดู กรรมการธีรวุฒิแกแยกมากองฟ้าแกก็มีลูกคอยโต้สวยเหมือนกันครับเนี่ยอุ้ยโอ้โห ดูครับมา กองฟ้าเดี๋ยวดูครับ ดูมาตอนนี้รับก่อนกองฟ้า
ดูว่าจะเริ่มแรงขึ้นมาตามลำดับนะครับหยกนทีมีหมัดนำไปก่อนแข้งแล้วก็จะปล้ำในวงในก็ยังตีไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับก้องฟ้ามีลูกขวางแล้วก็แทงสู้เอาละครับตอนนี้มีหมัดนะครับดูนะครับนำไปก่อนจะปล้ำในโดนตั้งกำแพงหน้าเอาไว้
โอ้โหดูฮะหยกนทีเปิดเกม เดี๋ยวดูครับ ถือว่าเป็นรุ่นใหม่แต่ว่าชกกันสนุกเหลือเกินเสียบเข้าไปกองฟ้า หยกนที กรรมการธีรวุฒิแยกก่อน
แต่ว่าหยกนทีต้องพยายามฮึดนะครับทีมงานที่มุมนี้บอกให้เดินอย่างเดียวต่อยท้องต่อยหน้าเบียดไปด้วยเอาดู ศอกกลับมาอีกแล้วครับ
โอ้มีลูกแบบนี้ครับจุดขายของเขาเลยครับ ที่ทำให้ชื่อจำได้เอาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาระวังหมัดนะครับ หยกนทีเดินเข้าไปก้องฟ้าเตะหยกนทีก็เตะเหมือนกันครับ
นี่ครับ มา ตอนนี้ต้องแฟนๆบอกต้องเดินแล้วมีอาวุธนำด้วยหยกนที
ลุยต่อครับหยกนทีครับไม่คิดช้าไม่ทำช้าครับเดินเข้าไปเจอแข้งต่อยหมัดขึ้น เสียบไว้ก่อนแล้วขวางไว้ด้วยครับ นี่ครับ จังหวะถอยจังหวะ ยกขึ้นมาเสียบของก้องฟ้า
ดูครับว่าตอนนี้ออกเป็นลูกฝีมือเลยครับแดง โอ้โห เอาหยกนทีครับพละกำลังเรี่ยวแรงนี่มันยังเหลือเต็มถังอยู่แล้วครับแต่ว่าตอนนี้ต้องหาลูกทำลูกนำเปิดเกมเข้าไปก่อนครับ ดู แกเดินตอนนี้เหมือนจะลืมครับลืมอาวุธนำโอ้ยศอกกลับมาอีกแล้วครับ ว่าถ้าทำได้อีกนี่ เดี๋ยวดู ครับมาอยู่ในช่วงปลายยกที่4หมด
มาแล้วครับยกสุดท้ายนะครับยาฉีดนี่มา 200,000 บาทเลยนะครับให้กับหยกนทีทีมงานนี่สั่งเดินต่อยหมัดอย่างเดียวนะครับต่อยหมัดฟันศอกเบียดเข้าไปต้นยกนี่ออกมาเดินถึงตัวหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับโอ้โหดูว่าก้องฟ้านั้น ดูว่ายิ่งชกยิ่งพัฒนาเลยครับเก๋าด้วยนะครับ ดูไม่ปะทะแล้วนะครับออกซ้ายออกขวามีหมัดหน้าคอยแย่ทำลายจังหวะเอาไว้ด้วยครับ
มั่นใจเลยแล้วครับ เกมของก้องฟ้าส่วนหยกนทีก็ต้องพยายามต่อครับเดินเข้าไปเตะลูกนี้ไม่โดน มีลูกพลิกเกมหรือเปล่าครับพยายามต่อยหมัดขวาก็คล่อมไปครับวงในนี่ครับ แหมเข้าจะไปทำเขาเจอกำแพงซะแล้วครับยกขึ้นมาก่อนเลยนะครับก้องฟ้า
เติมแต่งเสริมประสบการณ์กระดูกมวยการฟิตซ้อมให้ดียิ่งขึ้นไปก็มาผลงานก็จะแจ่มแจ๋วแบบนี้แหละครับก้องฟ้าวันนี้มาโอ้โหชนะติดต่อกันหลายไฟต์แล้วนะครับฝ่ายแดงก้องฟ้าส.ศักดิ์สมบูรณ์นี่น้องชายเจ้าเพชรจงรักวอสังประภัยครับ